ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดชัยสมพรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้าพเจ้านางสาว Usana Prajit ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดชัยสมพร เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2540 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ข้าพเจ้าจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาวิชาการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โดยข้าพเจ้าได้มีการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายและงานหน้าที่พิเศษดังนี้ งานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนและเป็นครูที่ปรึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยปฏิบัติหน้าที่การสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน 9 รายวิชา 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานหน้าที่พิเศษ ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน ครูเวรรักษาการ และจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยแบ่งการประเมินผลออกเป็น 2 องค์ประกอบ คือ 1. การประเมินผลการปฏิบัติตน 2. การประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่และพัฒนาตนเองดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานผู้ปกครอง และปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นข้าราชการที่ดี ส่งเสริมปลูกฝังค่านิยมที่ดีต่อประเทศชาติให้แก่นักเรียน ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบของข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าได้ดำรงตนตามหลักของพระพุทธศาสนา เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีที่ชุมชนจัดขึ้น ส่งผลให้ข้าพเจ้าสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพที่ดีให้เหมาะสมกับความเป็นครู ติดตามข่าวสารด้านเทคโนโลยี สังคม เศรษฐกิจและนานาชาติ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน มีความรักและเมตตาต่อผู้เรียนอย่างเสมอภาค 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้แสวงหาความรู้จากการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรครูรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง ตามโครงการพัฒนาสมรรถนะครู และบุคลากรทางการศึกษาเพื่อส่งเสริมความยั่งยืนทางการเงินในการดำรงชีวิต และมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมในการจัดทำรายรับรายจ่าย มีเหตุผลมีความพอประมาณในการเลือกซื้อสินค้า และสร้างภูมิคุ้มกันจากการออมเงินเพื่อความผาสุกต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ ข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมแก่ผู้เรียน โดยยึดหลักความแตกต่างระหว่างบุคคล ข้าพเจ้าทำหน้าที่เป็นโค้ชคอยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้แก่ผู้เรียนอย่างเสมอภาค มีการส่งเสริมความรู้และทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้นักเรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพและความสนใจของผู้เรียน โดยข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์วิชาชีพ ความมุ่งมั่น ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพ มุ่งมั่นศึกษาหาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาสรรสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอยู่เสมอ ประพฤติตนที่เหมาะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน มีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเตรียมการสอนด้วยเนื้อหาที่ครอบคลุม ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย มีการจัดหาจัดทำสื่อการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ได้แก้ปัญหา ได้ทำการทดลอง ได้ฝึกการคิดจากง่ายไปยาก ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ สะอาด และปลอดภัยต่อผู้เรียน โดยมีการจัดทำบอร์ดความรู้และมุมต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมการอบรมปลูกฝังคุณลักษณะที่ดีงาม มีจิตสาธารณะ มีระเบียบวินัย และมีการปรับตัวให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเอง ผ่านการปฏิบัติงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันกับเพื่อนร่วมวิชาชีพ และการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมผ่านการอบรม โดยนำผลการพัฒนามาใช้ในการแก้ปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ ให้กับผู้เรียน 4. การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายทำให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงมีความเชื่อว่าความสามัคคีคือพลัง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแสดงความคิดเห็นร่วมกันเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา และการพัฒนางานด้านต่างๆ กับเพื่อนร่วมงานวิชาชีพ จึงส่งผลให้ทีมทำงานได้อย่างมีความสุข และบรรลุเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจกรรมและภาระงานบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ภาระงาน4ฝ่ายตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถ มีความรับผิดชอบในทุกๆงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแนวทางในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ทำให้งานสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน การสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน และผู้ปกครอง มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ณ โอกาสนี้ผู้รับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่เป็นเกียรติในการประเมินการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้รับการประเมินขอรับคำแนะนำต่างๆมาใช้ในการพัฒนาตนเองต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ